เอ้าสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับออฟอีกแล้วนะครับ ถ้าเห็นออฟแบบนี้นะครับ เราต้องอยู่ในช่วง PR พาเม้าท์รายการที่พาคุณผู้ชมไปเปิดตาได้เห็นเค้นหาคำตอบที่คุณอยากรู้จากปากผู้บริหารและเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังครับไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง แล้ววันนี้นะครับออฟก็เลยพาคุณผู้ชมนะครับมางานเปิดตัวเครื่องสำอาง the blam นะครับในงานครั้งนี้นะครับจะมีเหล่าดาราและเหล่าเซเลบริตี้คนไหนนะครับเจอกันบ้างเดี๋ยวตามออฟฟี่ไปชมกันเลยดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการเลือกผลิตภัณฑ์ของ the blam ครับ
ก็ดีค่ะชอบเพราะว่ามันแบบเบาบางอะไรเงี้ยแล้วมันแต่งง่ายๆใช้กับชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ครับ พี่จะมีวิธีหรือเคล็ดลับในการแต่งหน้ารับซัมเมอร์ยังไงบ้างครับ
ก็เจนว่าก็แต่งเบาๆดีกว่าเพราะถ้าแต่งเยอะหนาเกินไปเดี๋ยวแบบมันก็เยิ้มไหลลงมาหมดอะไรเงี้ยค่ะแล้วบางทีมันก็จะมีสเปรย์ที่แบบฉีดตอนแต่งหน้าเสร็จแล้วเพื่อที่จะให้มันอยู่นานขึ้นอะไรเงี้ยก็ลองดู
ครับ ตอนนี้ต้องถามเลยว่าเคล็ดลับการใช้เครื่องสำอางที่แบบว่าสวยๆงามๆอย่างเงี้ยมีวิธีเคล็ดลับยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องส่วนตัวแล้วสมัยนี้เนอะมันก็จะมีอะไรที่มันมีสารเคมีบ้างไม่มีสารเคมีบ้าง ตอนนี้ก็ดิวก็จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ธรรมชาติ
อืม
แล้วก็เราก็ดูเป็นธรรมชาติด้วย แล้วก็ ดีด้วย
เอาผู้หญิงโดยส่วนใหญ่แล้วเขาต้องมีแบบเครื่องสำอางพกติดกระเป๋าไว้เพราะอะไรอะครับพี่ดิวแบบว่าอยากจะรู้จังเลยว่าทำไม
ส่วนตัวเราก็เป็นด้วยความเป็นผู้หญิงอะเราก็จะต้องมีเติมเครื่องสำอางบ้างระหว่างวัน ด้วยความเป๊ะแหละ ก็ดีนะคะ แต่คือทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีแพคเกจจิ้งที่น่ารักและหลาย ๆ อย่างด้วย
เราก็ได้อยู่กับคุณสายทิพย์นะครับ Marketing Director ของ The blam นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องถามก่อนเลยครับว่าวันนี้นะครับในงานนี้จัดขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
จริงๆแล้วงานอันนี้ค่ะเป็นการเปิดตัวนะคะ The Balm ด้วย แล้วก็อยากเปิดตัวสินค้าใหม่ลายใหม่ของ The Balm นะคะ นอกจากที่มี makeup แล้วเราก็มี skincare ค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์ของ The Balm นี้เครื่องสำอางนี้เป็นคอลเลกชันอะไรยังไงครับในวันนี้
คอลเลกชันวันนี้ก็คือจะเป็น skincare ที่จะเหมือนกับว่าเป็นการรักษาพื้นหน้าทุกอย่างครบวงจรนะคะ ทั้ง cleansing toner แล้วก็ตัวบำรุงอะค่ะ ก็อยากจะขอฝากเนื้อฝากตัว แล้วก็ฝาก แบรนด์น้องใหม่นะคะ The Balm อะค่ะ แล้วก็อย่าลืมสามารถมาอัปเดตข่าวได้ของทาง The Balm ได้ที่ Facebook The Balm Thailand Fanpage ค่ะ
ใครที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถจับจองซื้อผลิตภัณฑ์อันนี้ได้นะวันนี้ต้องขอบคุณคุณสายทิพย์มากๆเลยครับขอบคุณครับ ก็มาอยู่กับนักร้องสาวสุดสวยนะครับ อดีตบุษบานั่นเองแบบว่าตอนนี้ยังหน้าเด็กอยู่เหมือนเดิมนะครับพี่นิกกี้นิโคเทริโอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแบบว่าพี่นิกกี้มีวิธีการดูแลบำรุงผิวยังไงถึงแบบได้หน้าเด็กขนาดนี้ครับ
โอ้ยขอบคุณนะคะ ก็ไม่ได้หน้าเด็กเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็บำรุงผิวอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เออ ครับ
ก็คือสำคัญมากก็คือการทำความสะอาดผิวอะค่ะ
อืม
แล้วก็ ทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย ผิวมันก็จะออกแห้งๆ เพราะว่าเราจะเช็ด เครื่องสำอางออกให้หมด
อืม
เราก็ต้องใส่คือมอยเจอไรเซอร์ลงไปก็คือพวกครีม
อืม
ครีมก็ไม่ต้องแพง เพราะว่าแพงแล้วเราก็จะไม่กล้าใช้มันเยอะนึกออกไหมแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องให้ผิวเราชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใช้ของแพงใช้ของแบบว่าประมาณนึงอ่ะราคาไม่แพงมากแต่ใช้ได้บ่อยๆ
อืม
เราไม่กลัวที่จะใช้มัน
พาคุณผู้ชมไปดูแบบว่าสาวสวยนะครับพี่ลูกตาลในตอนนี้เขากำลังแบบว่าส่องกระจกดูความสวยความงามอยู่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับมาร่วมแบบว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของ the blam ครับ
จริงๆเคยใช้อยู่แล้วค่ะ
อ
เคยืใช้แต่ว่าซื้อมาจากซาซ่าที่ฮ่องกงอะค่ะ
ม
ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดีจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นยังไงครับ
คือตันอย่างถ้าตัวตานะคะ ตันชอบสีทาตา เพราะว่ามันจะแบบมี glitter เยอะมากอะค่ะ
แล้วพี่ตาลชอบอะไรเป็นพิเศษบ้างครับนอกจากว่าที่ทาตาแล้วแบบว่าเครื่องสำอางหรือไม่เป็นลิปสติกนี่ชอบไหม
ก็คงเป็นลิปสติกค่ะ the blam ต้องเป็นลิปสติกเพราะลิปมันเขาว่าใช้ดีมาก
แล้วคิดว่า the blam มีข้อเด่นอะไรที่แบบว่าเราต้องแบบว่าซื้อแล้วเราลืมไม่ลงเลยอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเป็นเพราะแบบแบรนด์ของเครื่องสำอางด้วย แล้วมันก็ดูเหมือนแบบว่ามันคลาสสิกมันดูสวยเป็นแบบว่าไม่ต้องทำอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครใช้ก็จะสวยเหมือนพี่ตาลนะคะเดี๋ยวเอาต้องไปใช้บ้างแล้วแหละเนาะว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะสุดท้ายให้ช่วยฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้แต่คุณผู้ชมอาจจะสนใจอยากจะรักสวยรักงามเหมือนกัน
ค่ะยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่า the blam เนี่ยตันก็เห็นขายหลายประเทศแล้ว แล้วก็เพิ่งมาเปิดตัวที่ประเทศไทยครั้งแรกเลยแบบเนี้ยยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ
คนเรานะครับรักสวยรักงามเป็นเรื่องธรรมชาติครับใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ความงามก็อย่าลืม the blam ไว้ในดวงใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับหมดหน้าที่ของออฟฟี่ลงเป็นเท่านี้แล้วแต่ออฟฟี่จะพาไปตะลุยที่ไหนครั้งหน้านะครับอย่าลืมติดตามชมในรายการ PR พาเมาส์นะครับของออฟฟี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คุณเชื่อหรือไม่ว่าหมากรุกเข็มทิศและหนังยางเปลี่ยนชีวิตคุณได้พบกับสุดยอดสามหมอดูชื่อดังสายพันธุ์ใหม่อาจารย์น้องหมากรุกผ่าดวงหมากรุกทุกตัวบอกชีวิตคุณได้ อาจารย์โมชัยภูมิสนามแม่เหล็กกูรูศาสตร์ฮวงจุ้ยอาจารย์นัดหนังยางอ่านดวงทำนายอนาคตแน่นอนรู้ก่อนรวยก่อนโทร 085 510 2424